คุณเคยมีปัญหากับการที่คุณพยายามลดน้ำหนักตัวเองแล้วสัญญากับตัวเองว่าผมจะพยายามลดความอ้วนและจู่ๆก็มีเพื่อนเดินเข้ามาบอกกับคุณว่าการไปกินชาบูกันเปล่าด้วยความตั้งใจของคุณคุณจึงบอกกับเพื่อนคุณไปว่าไม่อะเรากำลังลดความอ้วนอยู่แต่เพื่อนคุณก็บอกกับคุณว่ามาเถอะอยากกินไม่ได้กินนานแล้วนะจากนั้นคุณก็ลังเลอยู่แป๊บหนึ่งแล้วตอบเพื่อนคุณไปด้วยความเกรงใจพร้อมทั้งพยายามเบี่ยงประเด็นว่าไม่เป็นไรเราไม่มีเงินนะแต่เพื่อนของคุณกลับทำหน้ายิ้มแล้วพูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงครั้งหนึ่งไปกินกันจนคุณปฏิเสธเพื่อนคุณไม่ลงพร้อมทั้งเสียดายโอกาสที่จะได้กินชาบูในราคาครึ่งเดียวแล้วสุดท้ายคุณก็ตอบกลับไปว่าโอเคหรือไม่คนนี้เป็นปัญหาที่กูเล่ายาวที่สุดใน3โลกเลย <coughs> แต่ถ้าคุณมีปัญหากับเรื่องการลดน้ำหนักและการกินอยู่แล้วก็ลองนี่เลยเบอร์หน้าพัน ว้าวเบอร์หน้าพันมันยอดมากเลยอ่ะ
นี่ไม่ใช่เบอร์หน้าพันธรรมดาแต่มันคือเบอร์หน้าพัน
แล้วทำไมต้องมีระเบิดด้วย
ก็เพราะว่าเบอร์หน้าพันมีคุณสมบัติในการช่วย burn นะสิ เพียงแค่ดื่มหลังอาหารมื้อหนักเท่านี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการกินอาหารที่มากเกินไปของคุณได้อย่างหมดจด
เฮ้ยมึงไปกินชาบูกัน
ไม่กินอ้วน
เบอร์หน้าพัน
ฮัลโหลมึงไปกินชาบูกัน
ไม่เอา อ้วน
เบอร์หน้าพัน วิธีใช้ง่ายๆแต่ได้ผลที่สุดเพียงแค่ดื่มหลังอาหารมื้อหนักเท่านี้แคลอรี่ที่กินเข้าไปก็จะถูก burn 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 แล้วก็ burn เบอร์หน้าพันมีทั้งรสส้มรสมะนาวและยังมีส่วนผสมของวิตามินและเกลือแร่สูงถึง16ชนิดเบอร์หน้าพันของแท้ต้องมีตราเนเจอร์กิฟต์อยู่ที่หน้าซองโปรดระวังของปลอมไม่ว่าจะเป็นเบอร์หน้าพันเบอร์ย่าพันเบอร์นาดพันเบอร์เกอร์พันเบอร์โทรอื่น
จะได้ยินเสียงรอสาย
พันเบอร์หน้าพัน
การ ว่าโฆษณานี้มัน hard sell ไปว่ะ กูเฉยๆนะซื้อมาลองดีปะวะ ไปกินชาบูกันไหมเอาดิกูเตรียมเบอร์หน้าพันมาเยอะเลยเนี่ย ซื้อมาแล้วเหรอเนี่ยก็ ซองหนึ่งเอาไว้ชงกินใช่ไหม แล้วที่เหลือ เมื่อกี้พูดว่าไงนะแล้วอีกซองหนึ่งอะ ไม่คือก่อนหน้านั้นอะก่อนหน้านั้นอะ แล้วอีกซองหนึ่งอะก่อนหน้านั้นอีกก่อนหน้านั้นอีกพูดว่าอะไร อ๋อไปกินชาบูกันไหม ไม่กินอ่ะอ้วน แล้วทำไมไม่กินชาบูก่อนแล้วค่อยกินเบอร์หน้าพันตามวะจะได้ไม่อ้วนเออว่ะลืมไปว่าเบอร์หน้าพันมีส่วนช่วยในการ burn ด้วย
เบอร์หน้าพัน